มาถึงวัดดอนใหญ่กันแล้วนะครับผมข้างหน้านี่เลยนะฮะ เดี๋ยวเราหาที่จอดรถกันก่อนนะครับผม นี่ฮะข้างหน้านี่นะครับผมวัดดอนใหญ่นะครับผมในจังหวัด ธัญบุรีนะครับ โอ้โห อย่างร้อนนะครับผมบอกเลย ระอุนะครับ จริงๆสุดนะครับร้อนจัดปลัดบอกนะครับ เดี๋ยวหาที่ร่มจอดเย็นๆกันก่อนนะครับผม ร้อนจริงๆ เอาตรงนี้แหละนะครับผมจอดเย็นๆนะฮะ ตรงนี้แหละ เทียบชั้นเลยนะครับ ตรงนี้เลย โอเค ถึงอย่างปลอดภัยนะครับผมจอดหลังวัดพอดีนะครับผม คนก็มาเรื่อยๆนะครับผม บรรยากาศ คนก็มาอย่างคลึกครื้นนะครับผมในวันนี้นะ โอ้โหบอกเลย ไปจะไปขึ้นมาสักครู่นะครับผมบรรยากาศ โอ้โห ใหญ่มากผู้ชม ไปดูข้างในกัน หลังจากเราถ่ายได้สักพักหนึ่งนะครับผมเดี๋ยวเราไปข้างล่างกันอยู่นะครับผมไปดูข้างในว่าเป็นยังไงต่อนะ หลวงปู่ทวดนะครับผมองค์ใหญ่นะครับผม อยู่ใกล้ๆกับโบสถ์ เงินเลยนะครับผมบรรยากาศ ภายในอุโบสถนะครับผมบรรยากาศก็เหมือน วัดพุทธโสธรนะครับผมบรรยากาศ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่อประโยชน์เพื่อความสุขเพื่อความรุ่งเรือง
สวยจริง
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
โพทอง มาเรื่อยๆครับบรรยากาศนะครับ
อิทิตังปะทิตังตุมัง
อากาศร่มรื่นดีมากนะครับผมภายใน อากาศดีเลย
โสยถามานิโยติระโส
เดี๋ยวเราไปใส่ ถวายสังฆทานก่อนนะผมข้างในไป
จะอายุจะทีวเศรษฐีภวันตุเตภวตุสัพพมะกลังลาขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาโภเวนัสทธาโส ติ ภาวัน โยมตั้งนะโมสามจบเลยนะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
อิมานิ
อิมานิ
มะยังภันเต
มะยังภันเต
สังฆทานานิ
สังฆทานานิ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจร
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ิญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ตลอดกาลและนานเท
ตลอิดกาลนานเทอญสาธุ
น สา ธุ ถวายได้เลยนะ สาธุ ยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาคารังเอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปะกัปปโตยะถามณิโชติระโส ยะถา สัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสะมา นุภาเวนะตถาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังลาขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะสทาโสติภวันตุเต
สาธุสาธุสาธุ
สาธุ
โอ้วันนี้ร้อนมากนะครับผมวันนี้ ขนาดเที่ยงแล้วนะครับผมบ่ายไม่รู้จะขนาดไหนนะครับ ด้วยเถิด วันนี้ยังไม่กินข้าวเลยครับข้าวบ่ายข้าวเช้า ยังไม่มีอะไรถุงท้องเลยนะครับ คนมากราบไหว้ท้าวเวสสุวรรณนะครับผมยังเหนียวแน่นนะครับผมวันนี้ ครับ
แล้วก็ร่มที่แขวนอยู่หยิบใช้ได้เลยนะครับร่มที่แขวนอยู่ ครับวันนี้อากาศร้อนนะครับตอนนี้ไหว้จุดแรกก่อนนะครับ
อะไร โอ้ กำลังสร้างอยู่นะผม บรรยากาศทาง ลอด บวกนาคราชนะครับผมไปถึงนู่นเลย โอ้สวยสวยสวย หลังจากเรามาถึงนะผม จุดนี้ก็จะเป็นจุด บวกนาคบาทนะผม ซึ่งจะเข้าไปอีกฝั่งด้านหนึ่งนะผมช่วงนี้ก็ แดดก็จะร้อน เอาเรื่องนะครับผมช่วงนี้ประมาณบ่ายโมงเลยนะ บรรยากาศก็บอกเลยโอ้โหสุดๆนะครับ นี่ฮะ ข้างล่างก็จะเป็นในส่วนของข้างล่างเป็นบ่อน้ำนะแต่ว่าช่วงนี้กำลังเรโนเวทกำลังก่อสร้างอยู่กันอยู่ ถ้าสร้างเสร็จก็น่าจะอลังการอยู่พอประมาณเลยนะครับผม โอ้โหสวยครับ แต่ว่าเสียอย่างคือมันร้อนนิดหนึ่งนะครับผมถ้ามาช่วงเช้าก็ช่วงเย็นกำลังดีนะครับ ร้อนนะครับ แต่ก็ ไม่เท่าไหร่นะครับผมเพราะว่ายังมี โบสถ์นาคบาศนะครับผมที่ คอยบดบังเราเรื่อยๆนะครับผมนะไหนบรรยากาศครับ จอดสวยมาก เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันนะผมว่าเป็นยังไงนะ หลังจากคิวถ่ายรูปเซลฟี่ครับผมพอประมาณนะครับผมเดี๋ยวเรา จะไปดู ข้างในโน้นกันนะผม ยังไปไม่ถึงนะ โอ้โห สวยเกินนะครับท่านผู้ชม บรรยากาศ อันนี้ยังสร้างไม่เสร็จนะ ถ้าสร้างเสร็จแล้วไม่รู้จะอลังขนาดไหนนะครับผม นี่ฮะ <coughs> มาถึงด้านในก็จะเจอนี่ฮะพระปรางเปิดโลกนะครับผม นี่ โอ้โห ก็กำลังปั้น กำลังก่อสร้างอยู่นะครับผมนี่ สร้างเสร็จแล้วก็น่าจะ เป็นที่เที่ยว น่ามาลองสัมผัสอีกที่เลยนะครับผมในจังหวัด ปทุมนะ โอ้โห ไป สวยจริงนะครับ นี่ฮะ หลังจากเราเดินถ่ายรูป ทุกอย่างนะครับจน อิ่มหนำสำราญนะครับผม เดี๋ยวเราจะเดินทาง กลับนะครับผม
สำหรับท่านที่กลับจากลานธรรมแล้วจะช่วยค่าน้ำมันก็ใส่ หลังคนขับได้เลยนะครับ เติมน้ำมันรถช่วยกัน
มา
สแกนได้ปัจจัยใส่หลังตู้เลยนะครับไม่ต้องเดินมาตรงนี้นะ
หลังจากเรา เที่ยว ในวัดดอนใหญ่พักใหญ่นะผมหลังจากมาเที่ยว เดินบ่วงนักขนาดเสร็จแล้วนะผมเดี๋ยวเราจะเดินทางไปจุดอื่นกันต่อนะครับ เดินทางไปจุดอื่นกันต่อนะครับ ในวันนี้หลังจากเราอยู่ในวัดดอนใหญ่นะครับผมพักใหญ่แล้วนะครับ ตอนนี้ก็ร้อนมากๆนะฮะ แดดก็น่าจะมี 30 องศาได้นะครับ บอกเลยไหม้นะครับ จากเรา ออกจากวัดดอนใหญ่นะครับผม เดี๋ยวเราจะเดินทางกลับไปยัง สมุทรปราการนะครับผม ตอนนี้ก็ยังไม่ได้กินข้าวกันเลยนะครับผมตั้งแต่ ข้าวเช้าข้าวบ่ายนี่ก็จะ3 โมงแล้วนะครับผมก็ยังไม่มีอะไรตกถึงท้องเลย หิวแล้วนะครับผม เดี๋ยวต้องแวะหาอะไรก่อน แล้วนะครับผมเดี๋ยวค่อยเดินทางกันต่อนะครับ นี่ก็ตลาดเข้าตลาดกันก่อนนะครับ หาอะไรกินตลาดก่อนดีกว่านะครับผม หาซื้ออะไรเข้าห้องก่อนนะครับผม ตลาดอยู่ตรงนี้นะฮะไม่ได้มองนะครับผม โอ้โห นี่ฮะเข้าก่อนนะครับจวดนะครับ กินข้าวกันก่อนนะครับ หิวมากมายก่ายกองจนบอกเป็นภาษามือไม่ได้นะครับ กินข้าวนี้ดีกว่านี่ตามสั่งไง นี่ ได้แล้วนะครับผมนะเดี๋ยวกินข้าวกันก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยเดินทางกันต่อนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ในแยกที่จะเข้าไปยังวัดดอนใหญ่นะครับ ไปนิดหนึ่งก็จะเข้านิมิตใหม่นะครับผมโอเค เข้าแป๊บหนึ่งนะครับ หิวมาก